สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ ก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงวิเคราะห์มวยเด็ดในวันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจจะเข้ากลุ่มทีเด็ดนะครับ มวยเนี่ยเรามีให้ทุกคู่ทุกวันฟังมวยหูฟรีทุกศึกนะครับ ภาคทุกวันสามารถ add ไลน์ที่หน้าโปรไฟล์นะครับหรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพื่อรับทีเด็ดที่แม่นยำนะครับ เชื่อถือได้แล้วก็อีกทั้งไม่พลาดทุกข่าวสารที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ข่าวสารที่น่าสนใจที่เอามาฝากกันเนี่ยนะครับ ก็คงเป็นข่าวการยืนยันการ rematch นะครับของทางฝั่งของ RWS เขานะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือมาแล้วนะครับ ว่าไอ้เจ้าขุนศึกเล็กเนี่ยนะครับที่ไปเสียแชมป์ให้กับริวกิมาสึดะเนี่ยนะครับจะมีการมี option ในการ rematch อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งล่าสุดได้เป็นการยืนยัน confirm แล้วนะครับ ว่าจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะครับ ที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินนะครับ โดยจะเป็น super fight ด้วยนะครับ ก็ชนะน็อกรับล้านหนึ่งชนะคะแนนได้ ห้าแสนนะครับ ถ้าดูเดือดก็อีกคนละ สองแสนห้าหมื่น นะครับ ก็ถือว่าเป็น super fight ที่น่าดูเลยแหละนะครับ ก็แทรกคิวด่วนเลยเพราะว่าดันผิดคิวที่ญี่ปุ่นนะครับสำหรับทางด้านเจ้าขุนศึกเล็กนะครับ เดิมทีเดียวจะได้เจอกับวันชัยน้อยด้วยนะครับ ก็แยกกันไปก่อนนะครับ ไปกระชากแชมป์กลับมาให้ได้ก่อน ส่วนมวยวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยมวยดีมากนะครับ ของศึกวันไทยพันธมิตรวันนี้ชอบนะ ผมชอบเดชพิชัย ชอบขุนศึกน้อย ชอบแปะยิ้มนะครับ แล้วก็มีทางด้านชอบไปที่สตางทองนะครับ นี่คือทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ช่วงท้ายนี้นะครับ ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาถึงจนณเวลานี้นะครับ วันนี้ไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ